เฮ้ย เฮ้ยพี่เอ็ม
เดี๋ยวงี้เรามาชนะเลย
เฮ้ยผมแค่จะเข้าไปเฉยครับใจเย็นครับ เฮ้ย ใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็น ผมมาดีครับผมเดี๋ยวแค่มาเดี๋ยวแค่นานเดี๋ยวเล่นนานเลยครับคนเดียว เฮ้ยเดี๋ยวก็ใจเย็นใจเย็นผมมาดีเฮ้ย
เดี๋ยวงี้เรามาชนะเลย
เฮ้ยเขาเรียกยินดีมันลีนาเพื่อนนะเขาอย่าเสียเราคนนะ เฮ้ยเฮ้ยแค่นั้น เฮ้ยพี่ เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแค่นั้น เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นผมมาดี ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับก็ผมกับผมเอก AEK นะครับก็ วันนี้นะครับผมเนี่ยจะ เดินทางขึ้นไปที่ทางเข้าเมืองลับแลนะครับพี่ๆ FC ก็ไม่รู้ว่าวันเนี้ยจะมีคนออกมาจากเมืองหรือเปล่านะก็รอบที่แล้วเนี่ยเห็นว่าเพื่อนเสือเนี่ยบอกว่ามีทหารจากเมืองลับแลเนี่ยได้จับพวกโจรที่จะลักลอบเข้าไปในเมืองนะก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้มีโอกาสได้เจอหรือเปล่าก็ถ้าได้เจอนะก็น่าจะ ได้ถ่ายกันนะพี่ FC นะก็เดี๋ยวรอ ดูได้เลยพี่ FC ก็รอติดตามกันนะ ก็ผมเนี่ยเดินทางขึ้นมาได้ไกลพอสมควรแล้วครับพี่ FC ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปเลยนะก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่าวันนี้ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวรีบเดินทางกลับนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็อย่าลืมเข้าผมก็อย่าฝากติดตามเพจผมด้วยนะผมก็เพิ่งเปิดเพจใหม่นะครับพี่ FC ก็เข้าไปช่วยกัน ให้กำลังใจผมด้วยนะที่เพจเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะที่เพจ เอก AEK นะครับที่เพจ ให้ผมด้วยนะโอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ย รีบเดินทางขึ้นไปเลยครับไปโอเคครับพี่ FC ก็ ผมเนี่ยก็จะเดินทางขึ้นไปกันเลยนะ เมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยจะเดินไปทางด้านนู้นนะพี่ FC ผมเดินขึ้นไปทางนู้นแล้วเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าผมจะได้ยินเสียง เหมือนมีคนคุยกันนะ ไม่รู้เป็นเสียงพวกโจรป่าหรือเปล่าเพราะว่า <coughs> เห็นเสือบอกว่า มันโดนจับไปแล้วนะแต่ว่าเหมือนผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนคุยกันนะ ฝั่งด้านนู้นนะ ผมเนี่ยจะลองเดินไปดูนะพี่ซีไม่รู้ว่า เป็นใครนะเพราะตอนนี้ลมเนี่ยแรงมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะพี่ซี แต่ว่าเสียงเนี่ยมาจากทางนี้แหละผมว่านะ ต้องเดินดูดีๆนะพี่ซีนะไม่รู้ว่าเดี๋ยว มันโผล่มาเนี่ยเดี๋ยวผมตั้งหลักไม่ทันนะ เฮ้ย ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยเห็นหรือเปล่านะพี่ซี เหมือนจะผมเนี่ยจะเห็นเหมือนมีคนเดินไปด้านนู้นนะพี่ซีนะ <coughs> เนี่ยจะลองเดินตามไปดู ไม่รู้ว่าคือ ตัวอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยเหมือน ตัวใส่เสื้อสีอะไรไม่รู้ แต่เห็นเหมือนว่ามีคนเดินไปนะ ทางเนี้ยก็น่าจะขึ้นไปได้นะ ผมจะเดินอ้อมไปดู นี่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเหมือนตรงนี้เลยนะ นี่มันมีร่องรอยนะ เหมือนมีคนเดินมาทางเนี้ย ไม่รู้มันเดินหายไปทางไหน เมื่อกี้นะพี่ซีเจอเปล่าไม่รู้นะพี่ซีถ้าใครเจอก็บอกผมได้นะ เหมือนตาผมจะฝาดแต่ว่าผมได้ยินเสียงมีคนคุยกันตรงนี้แหละ เฮ้ยมันเดินขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะแถวนี้ ผมจะได้ยินเสียงมีคนคุยกันข้างบนนะ ใช่นะผมว่าเนี่ยรอยตีนใหม่ๆเลยนะ ดูดิ ผมเคี้ยวหูผมเนี่ยแว่วไปนะแต่ว่าผมได้ยินมาจากระยะไกลเลยคุยกันดังมากเลย ผมว่าเนี่ยผมเนี่ย เดินขึ้นไปทางนู้นดีกว่าถ้าเดินขึ้นไปทางเนี้ยเดี๋ยวเจอพวกมันนะ ไม่รู้ว่า ใครไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าใช่โจรหรือเปล่าแต่ว่ามันคุยกันนะประมาณคน 2-3 คนเหมือนกัน พอดูจากรอยตีนเนี่ยมีคนเดินไปเยอะเลย <coughs> โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเดินกลับไปทางนู้นดีกว่านะพี่จี ไม่รู้ว่าเสียงใครไม่กล้าตะโกนด้วย ถ้าเจอมันเนี่ยมันจะแย่เอานะ เพราะไม่รู้ว่ามีกี่คนด้วย พี่เดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินกลับไปทางนู้นดีกว่า อ๋อดูดิ พี่ดูดิ รอยใหม่ๆเลยนะ ไม่จะเป็นคนชาวบ้านมาหาหน่อไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หน่อไม้กำลังขึ้นเลยนะพี่ซีดูดิ หน่อเล็กๆเต็มเลย แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ผมได้ยินเสียงจริงนะน่าจะใช่นะดูดิเพราะรอยหน่อไม้เนี่ยใหม่ๆเลย ไม่สดๆเลยนะเนี่ย ดูดิอ๋อตัดลงมาสดๆเลยเนี่ย แต่ว่าเนี่ยไม่ต้นหน่อใหม่ๆเลย ไม่รู้มันเด็ด แถวนี้มีเยอะหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใครนะ <coughs> ดูดิ อ๋อนี่ หน่อเนี่ยกำลังใหม่ๆเลยพี่สิ ไม่รู้ใครเป็นคนมาเด็ด โอเค แต่ผมเนี่ยรีบ เดินทาง ขึ้นไปดีกว่าพี่ตีผมจะตกใจนะได้ยินเสียงมันมีคนเดินขึ้นมา ไกลเหมือนกันนะ โอเคพี่ตีเดี๋ยวเจอกันทางขึ้นไปข้างบนนู้นเลยครับไป ก็โอเคครับพี่ตีตอนนี้ก็ ผมเนี่ยเดินขึ้นมานะ ลมแรงมากเลย ก็พี่ตีครับระหว่างทางเนี่ยที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ย ก็ผมเนี่ยได้โทรคุยกับเพื่อนรถนะและลงไปทางไหนก็ไม่รู้นะ นี่ ทางเข้าเหมืองอยู่ฝั่งนี้เลยนะ เพื่อนรถเนี่ยได้เล่าให้ผมฟังว่า มีคนเนี่ยจากเหมืองเนี่ยลุงคน ที่ ผมเนี่ยเคยได้ช่วยเอาไว้นะ ท่านเนี่ยออกมาส่งเพื่อนรถนะเพื่อนรถเนี่ยจะบอกว่าได้เข้าไปในเมืองแล้วนะ ผมเนี่ยอยากจะลองเข้าไปดูนะ ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนรถบอกว่าเข้าไปได้นะ เห็นเพื่อนรถเนี่ยเข้าไปแล้วพี่ตี ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเข้าไปได้หรือเปล่า ผมเนี่ยจะลองเดินไปดูนะ ก็อยากจะเข้าไปเหมือนกันนะพี่ตี ไม่รู้ว่าเพื่อนรถเนี่ยบอกว่าอะไรมั่งเนี่ยแต่ว่าเห็นเพื่อนรถบอกว่าน่าจะเข้าไปได้นะ แต่ผมเนี่ยจะลองเข้าไปดูนะพี่ตีนะ ก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะออกมาอีกหรือเปล่านะเห็นว่าเพื่อนนนท์เนี่ยเข้าไปแล้วนะวันนี้ เห็นไปประมาณสายๆแล้วนะ โทรกลับมาโทรหาผมเนี่ยบอกว่า เพื่อนนนท์เนี่ยได้เข้าไปแล้วนะพี่ตี นี่นะอ๋อเหมือนว่ามีคนเอามาเก็บไว้นะ น่าจะต้องไหว้ก่อนขึ้นเข้าไปนะ เนี่ยวันรอบที่แล้วเนี่ยเข้าไปทางนี้เลยนะที่ผมเนี่ยมาเจอ ลูกของคนเหมืองลับแลนะน้องคนนั้นนะมาเจอตรงนี้นะผมเอาข้าวอะไรมาให้น้องกินด้วยนะ ก็ถ้าพี่สี่คนที่ได้ดูก็น่าจะเห็นนะน้องแกน่ารักมากเลยนะ ก็ที่เอาไปส่งให้พ่อแกเนี่ยแกกับพ่อเนี่ยกอดกันดีใจใหญ่เลย โอเคครับพี่ๆ FC เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลองดูนะพี่ๆว่าผมเนี่ยจะเข้าไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูกันนะ ผมหาที่ก่อนนะว่าผมเนี่ยจะตั้งกล้องยังไงดีนะ ว่าดูจากที่ตั้งแล้วน่าจะตั้งลำบาก <coughs> น่าจะตั้งตรงฝั่งนี้น่าจะโอเคนะ ก็ไม่รู้นะจะเข้าไปได้นานหรือเปล่า ถ้าเข้าไปนานเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวต้องรอดูนะพี่ FC นะ แต่ว่าถ้าผมเข้าไปแล้วเจออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะออกมาเล่าให้พี่ FC ฟังนะ พอขึ้นมาเนี่ยผมก็เกือบหลงรอบหนึ่งนะรอบที่เอาข้าวขึ้นมาให้น้องแกนะเพราะผมเนี่ยไม่เคยขึ้นมา ก็เกือบหลงไปรอบหนึ่งนะเดินมาขึ้นมากันบ่อยนะจนแบบเป็นทางเดิน โอเคพี่ตีเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปเลยนะก็รอดูนะว่าผมเจออะไรแล้วก็ ถ้าผมเจออะไรเนี่ยผมจะออกมาเล่าให้ฟังดูนะถ้าเอาไม่รู้ว่าจะเอาอะไรออกมาได้หรือเปล่า โอเค ก็โอเค ผมเนี่ยจะลองเข้าไปดูนะพี่ตีนะ ก็ไม่รู้ว่าต้องพูดว่าอะไรบ้างนะ เฮ้ย เฮ้ยพี่เอ็ม
เดี๋ยวงี้เรามาชนะเลย
เฮ้ยผมแค่จะเข้าไปเฉยครับใจเย็นครับ เฮ้ย ใจเย็นครับ ใจเย็นใจเย็น ผมมาดีครับผมเดี๋ยวแค่มาเดี๋ยวแค่นานเดี๋ยวเล่นนี่นานเลยครับประเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก็ใจเย็นใจเย็นผมมาดี
เดี๋ยวงี้เรามาชนะเลย
เฮ้ยประเดี๋ยวยินดีแค่มันลีนานเพิ่นนะเขาอย่าเสียเราคนนะ เฮ้ยเฮ้ยใช่ไหม เฮ้ย พี่ เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยไงนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นผมมาดี ใจเย็น เฮ้ย พี่เฮ้ย เฮ้ย
เอก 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 อยู่ไหนวะ เอก เอ้า เฮ้ย นี่โทรศัพท์ไอ้เอกนี่หว่า เอาแล้วตัวไปไหนวะ เอก เอ้า แล้วเอกไปไหนวะ เอก เอก แล้วโทรศัพท์มันอยู่นี่ได้ไงวะ หรือว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เอก เอก อยู่นี่เปล่าเฮ้ย เอา โทรศัพท์อยู่นี่แล้วตัวหายไปไหนวะ เอ๊ะ หรือว่าจะเกิดอะไรอันตรายกับไอ้เอกหรือเปล่าวะ โห เอก เอกอยู่นี่เปล่า หรือว่าเข้าไปในเมืองลับแลวะ แล้วทำไมมันไม่เอาโทรศัพท์เข้าไปวะเนี่ย ทางเข้านี่แปลกๆนะเนี่ย เหมือนมีร่องรอยการต่อสู้นิดหนึ่งนะ เอ้าไปไหนวะ เอก ก็ไม่มีคนอยู่นี่วะ แล้วทำไมโทรศัพท์มันอยู่นี่วะ หรือว่ามันโดนโจรลักพาตัวไปหรือเปล่าวะ เอาไงดีวะเนี่ยกู เพื่อนก็หาย เหลือแต่โทรศัพท์ เอกหายไปไหนวะ กลับไปเรียกเพื่อนก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวต้องมาช่วยตามหาแล้ว ถ้าหายตัวไปจริงๆโดนลักพาตัวไปจริงๆนี้ แย่แน่เป็นเรื่องใหญ่ชัวร์ เดินทางกลับก่อน ก็ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย จะลองย้อนกล้องดูนะเพราะกล้องเนี่ยมันยังกดถ่ายอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเอกเนี่ยหายไปไหนนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะไปนั่งดูย้อนหลังนะว่าเพื่อนเอกเนี่ยได้เป็นอะไรหรือเปล่าโดนใครพาตัวไป หรือว่าโดนใครทำลายไปหรือเปล่านะ ก็ เดี๋ยวขอตัวลง กลับไปดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตามเพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาช่วยตามหาอีกทีนะไม่งั้นเนี่ย มันจะเป็นเรื่องใหญ่นะ พอเพื่อนผมเนี่ยหายไปทั้งคนเลย กับตอนนี้ผมเนี่ยใจไม่ดีเลยนะ เอาไงดีวะเนี่ย ก็ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับไปก่อนนะก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะกลับไปนั่งดูคลิปย้อนหลังนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนเอกหรือเปล่านะก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะขอตัวก่อนนะครับ ก็โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยก็ลงมาแล้วนะ ก็ตอนเนี้ย ผมเนี่ยเป็นห่วงเพื่อนเอกมากเลยนะตอนนี้ผมเนี่ยได้โทรคุยกับพวกเพื่อนๆแล้วนะว่า เพื่อนเอกเนี่ยหายตัวไปนะแล้วผมเนี่ยก็ไปเจอกล้องพอดีนะพอผมเนี่ยได้ยินเสียงแปลกๆนะ ก็ผมเนี่ยเลยขึ้นไปดูแต่เจอแต่ กล้องโทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ยมันกดถ่ายอยู่นะก็ ตอนนี้เนี่ยก็รอดูย้อนหลังอยู่นะเพราะผมเนี่ยยังไม่ได้ดูย้อนหลังเลยว่ามันเป็นยังไง มันเป็นมาเรื่องมันเป็นมายังไงนะไม่รู้ว่าโดนใครพาตัวไปหรือเปล่านะ ก็ผมเนี่ยได้ลงไปปรึกษากับเพื่อนๆดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะออกมาตามช่วยกันตามหาอีกหนึ่งทีนะไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะเพราะ ผมเนี่ย ต้อง กลับก่อนนะเพราะมันเย็นมากแล้วนะมันใกล้จะมืดแล้วทุกคน ก็กลางคืนเนี่ยมันอันตรายเพราะผมเนี่ย มาคนเดียวนะ เพราะช่วงเนี้ยโจรเนี่ยชุกชุมมากเลยนะที่เนี่ย มีทั้งโจรพังศาลและโจรเนี่ยที่พยายามจะเข้าไปขโมยทอง ใน เมืองลับแลนะผมเนี่ยก็ไม่อยากจะ อยู่นานแล้วเพราะผมเนี่ยก็กลัวเป็นอันตรายผมเนี่ยขึ้นมาตัวเปล่าๆเลยนะ ก็กะแค่ว่าจะขึ้นมาหาเพื่อนเอกเฉยๆนะ ไม่ได้กะจะมาทำอะไรเลยนะก็ โอเคครับก็ ฝากพี่ๆเนี่ย FC ติดตามตอนต่อไปด้วยนะว่า มันจะเป็นยังไงก็ผมเนี่ยขอตัวกลับไปรวมตัวกับเพื่อนๆก่อนนะ